ดีไปถึงเศรษฐกิจดี ลงมาถึงเศรษฐกิจแย่แล้วกลับขึ้นไปดีอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเศรษฐกิจที่ดีนะครับกำลังจะเป็น downturn แต่คำว่าไอ้ downturn ตรงนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่า slope มันชันแบบนี้ หรือว่า slope มันชันลงมาอย่างนี้ เราเราไม่รู้ทางนั้น แต่รู้ว่าเราผ่านจุดที่มันดีไปแล้วอะมันกำลังลง แต่ไอการลงเนี่ยมันอาจจะยาวกว่าจะไปถึง recession หรือมันอาจจะตอนนี้มันเหมือนจะยาว แต่อยู่ดีมันหักหัวลงไปเลย มันเกิดได้หมดนะครับ แต่เพียงแต่ว่า cycle อ่ะมันหนีไม่ได้ หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะต้องเกิด recession สักจุดหนึ่ง แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นจุดไหนนะครับ เพราะว่ามันมันตาม cycle มันจะไม่มีแบบเศรษฐกิจดี แล้วก็ไปเศรษฐกิจดี แล้วก็ไปเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มัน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 จะเกิดแบบนั้นได้ยากนะครับ และการเปลี่ยนตรงนี้จะสะท้อนอะไรในตลาดเหรอครับ คนส่วนใหญ่จะมองว่าไม่เกิด recession หรือภาพรวม